เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนว่าแบกเทียนไปนั้นทำให้ใจอย่างแรง เฮ้เธอเป็น
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูมีความสามารถของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะซึ่งคุณครูเขาได้ฝึกสอนในวิชาดนตรีนาฏศิลป์แล้วก็เด็กๆนั้นได้เรียนออนไลน์อย่างมีความสุขที่บ้านและได้ส่งภาคปฏิบัติมาให้คุณครูได้ดูกันนะคะว่า ตัวเขาเองนั้นมีความสามารถในการที่จะขับร้องได้นะคะวันนี้ครูมีคลิปค่ะมาให้ชมกันนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าเด็กๆจะ ขับร้องเพลงได้น่ารักขนาดไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอภิญญาเนพุซ่า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองเลขที่แปดวันนี้หนูจะมาร้องเพลงที่หนูชอบ ชื่อเพลงเต่า เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มาทำหัวปุดปุดโผโผมันทำหัวปุดผุดโผโผ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุชมนไตรภพกลางค่ะ เลขที่สิบหกค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลงช้างค่ะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่าว่า มีเขี้ยวไก่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ Google ครับ เด็กชายกันตพงศ์ตันติสัตโมครับป สองทับสองครับเลขที่เก้าครับ วันนี้ผมจะอ่าน บทกลอนนะครับ สักกวาลวานอื่นเป็นหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กินพระเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตน้อมด้วยโลลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังรมเมินหน้าระอาเอ่ย จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรภาขันติพงศ์ค่ะ อยู่ป สองทับสองเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ จะมาร้องจะเลิกคุยน้ำอำเภอค่ะ เฮ้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหน ว่าแบกเทียนไปนั้นทำให้ใจอย่างแรง เฮ้เธอไม่รู้ว่าแต่ไหนแม่ทำให้ฉันหวั่นไหวได้ยมไล่อย่างแรง เคยนาที่เดินเข้าไปหาแต่ทำนั้นไม่กันเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ให้พวกผู้ชายที่เคยเล่ได้กับของแกดูดเอาไว้ก่อนแต่ตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพราะเธอ คนเดียวเนี่ยรู้ไหม พอรักจะทนหมดใจที่บอกมีเธอในทางใจก็มีเพียงเธอเท่า จะเอาเธอแค่คนเดียวถ้าเธอไม่เที่ยวนั้นไม่น่ารับได้ไหม ก็รักจะจนหมดใจที่บอกให้เธอได้ตั้งใจก็มีเพียงเธอว่ารักกัน จะเลิกก็อุ้ยทั้งอำเภอ
ก็เป็นความสามารถของเด็กๆนะคะ ในการเรียนออนไลน์นั้นก็จะทำให้เครียดไปหน่อยนึง เนื่องจากว่าเด็กๆตอนนี้มีความคิดถึงโรงเรียนแล้วก็เริ่มคิดถึงคุณครูกันแล้ว คิดถึงเพื่อนๆกันแล้วด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งที่จะสื่อสารกันได้ก็คือทางออนไลน์ทางโซเชียลนี่แหละค่ะ เป็นความสามารถของลูกๆของเรานะคะ ซึ่งก็น่าภูมิใจเลย เพราะว่าจะมีบางคนนะคะที่พอรู้ว่าคุณครูให้นำเสนอ เด็กอาสานำเสนอด้วยตนเองเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ปกครองค่ะที่ช่วยกันดูแลนะคะในการเรียนออนไลน์สำหรับลูกๆของเราค่ะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเราจะได้กลับมาพบกันมาเรียนด้วยกันตามปกติค่ะ และกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ